ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริง ในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มีคนเล็งคุณอยู่ รู้ตัวไว้ด้วยนะ ไพ่ Eight of Wands มีใครบางคนกำลังมองคุณด้วยความสนใจ และอาจเริ่มส่งสัญญาณบางอย่าง ให้คุณได้รับรู้เร็วๆนี้ ไพ่ Ace of Wands คือประกายไฟแห่งการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เต็มไปด้วยแรงดึงดูด ความปรารถนา และแรงบันดาลใจ เขาคนนี้อยากเข้ามาจุดไฟแห่งความโรแมนติกในใจคุณ ไพ่ The Hierophant บอกถึงความเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะ และประสบการณ์ชีวิต เขาไม่ได้มองคุณเล่น ๆ นะ แต่จริงจัง และอยากให้ความสัมพันธ์นี้มีความมั่นคง เหมือนอยากเป็นคู่ชีวิตเลยแหละ ไพ่ Ten of Cups เชื่อมโยงกับคนธาตุน้ำ ราศีมีน เป็นคนจิตใจอบอุ่น อ่อนโยน โรแมนติก คนคนนี้น่าจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ปี เป็นช่วงอายุที่พร้อมสร้างครอบครัว